ขู่คนไทยจะใช้เคอร์ฟิวทั้งวันทั้งคืน ไม่ให้ออกไปไหน หากยังไม่กักตัวสู้โควิด สิบเก้า เฟซบุ๊ก วาสนานาน่วม รายงานว่าผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะกรรมการสอช และหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง กล่าวถึงการประชุมสอช นัดแรกว่าวันนี้มีการตั้งจุดควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า รวม สามร้อยห้าสิบเก้า จุดทั่วประเทศ โดยในกรุงเทพมีทั้งหมด เจ็ด จุดตรวจ ขณะเดียวกันยืนยันว่าการที่ให้ผบ.สส.มาเป็นหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง ไม่ได้หมายถึงจะเอากลไกทหารเข้ามาใช้ แต่จะบูรณาการตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง มาอยู่ภายใต้สปม.ต่างหาก ส่วนสาเหตุที่ให้ใช้พรกฉุกเฉิน เป็นเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อเริ่มควบคุมไม่ได้แล้ว หากเชิญชวนให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎไม่ได้ ไม่ยอมเปลี่ยนพฤติกรรม วันข้างหน้าอาจจะต้องประกาศเคอร์ฟิว ซึ่งการเคอร์ฟิวนั้นก็ไม่ได้ประกาศแต่ตอนกลางคืน เพราะเชื้อโรคทำงานตลอดทั้งวัน จากนั้นก็ปิดประเทศ อย่างไรก็ตาม การที่ปิดประเทศตอนนี้ พวกเราก็จะเดือดร้อนกันทุกคน ดังนั้นเสาร์อาทิตย์นี้จึงขอความร่วมมือให้ประชาชนอย่าออกจากบ้าน ส่วนการทำงานก็ปรับเวลาทำงานให้เกิดความเหลื่อมล้ำกันได้ สุดท้าย ถ้าหากเราควบคุมทุกอย่างได้ ในสัปดาห์นี้ตัวเลขอาจจะเหลือแค่ สองพัน คน แต่ถ้าไม่ทำอะไรก็อาจจะพุ่งเป็น เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น คนแทน